สวัสดีครับท่านผู้ชม เหรียญที่ท่านเห็นอยู่เบื้องหน้านี้ นะครับเป็นเหรียญของ Phraya Pichai Dab Hak นะครับ อ อยู่ที่ Amphoe Phichai จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับนะฮะ หลังเป็นรูป ฤาษีนะครับ มีพศ ปีพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบเอ็ดนะครับ Phraya Pichai นะครับ นะฮะ ชื่อเดิมคือชื่อจ้อยนะครับชื่อจ้อย หรือ ชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คือ นายทองดีฟันขาวนะครับ เป็นทหารเอก คู่กาย สมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ ออกรบกับ ข้าศึก นะฮะตั้งแต่ ฝ่า วงล้อมพม่าที่ กรุงศรีอยุธยานะครับ จนไป ทุบหม้อข้าว เข้าตีเมืองจันทร์นะครับ และก็ ยกทัพ กลับมากอบกู้ เอกราช กับสมเด็จพระเจ้าตากสินนะฮะมหาราชนะครับ ครั้งหนึ่ง ได้เข้ารบกับข้าศึก ด้วยดาบ ด้วยดาบ คู่นะฮะ คู่กายนะครับ จนดาบหักคามือไปข้างหนึ่งนะครับ จึงได้รับสมญานามว่า Phraya Pichai Dab Hak ท่านเป็นคนซื่อสัตย์นะครับ และจงรักภักดีต่อ ต่อต่อนายนะครับ เมื่อ สมเด็จพระเจ้าตากสิน ถูกสำเร็จโทษ ใน ในรัชกาลที่หนึ่ง นะ ทรงเห็นว่า Phraya Pichai เนี่ยไม่ผิดอะไรนะ จะให้รับราชการต่อ แต่แต่ท่านไม่รับครับ แต่ท่านไม่รับนะฮะและขอให้ประหารชีวิตท่านนะฮะให้ขอให้ประหารชีวิตท่าน โดย มีวลีเด็ดที่ว่า ไม่ขอเป็นข้า ไม่ขอเป็นข้าสองเจ้า บ่าวสองนายนะครับนะครับ ไม่ขอเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายนะครับ ขอตายตามพระเจ้าตากสินมหาราช ชาวไทยทุกวันนี้จึงเคารพ และนับถือในความซื่อสัตย์ และจงรักภักดีของท่านนะครับนะครับ ด้วยวลีเด็ดที่ว่าไม่ขอเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายนะครับ เดี๋ยวผมจะดูด้านหลังอีกนะครับ ด้านหลังเป็นรูปฤาษีนะครับ นะฮะ เป็นรูปฤาษีแล้วก็มี ปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับนะฮะ ดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้กลับดูด้านหน้าอีกหนึ่งทีนะครับ ใกล้ๆนะครับ เป็นรูป Phraya Pichai Dab Hak นะครับ